สวัสดีครับผมวัยรุ่นสนามป่าครับผม ก็โดยมากนะครับผมจะมีคนมารับไปนะครับจะมีคนมารับไปไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ อ่า <coughs> ในส่วนของ ไก่นะครับผม ก็ คนมารับเนี่ยเขาจะสอบถามว่าเกรดประมาณไหนอะไรประมาณไหนผมก็จะตั้งราคานะครับผมก็ <coughs> แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าผมทำลงไปแล้วมีผลตอบรับดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้พวกพี่ๆเรื่อยๆนะครับก็ตัวนี้นะครับผม อ่าวัยรุ่นสนามป่านะครับ เจอเขาเขานะครับผมเช็คหนเดียวนะครับผมเตะหนเดียวแต่ว่า มีนวมมีอะไรไปออกกำลังนะครับก่อนก่อนที่ผมจะเช็คไก่เนี่ยผมออกกำลังเต็มที่ออกกำลังจนอยู่ตัวก่อนนะครับแล้วค่อย อ่าทำการเช็คนะครับผมตัวนี้นะครับผม เบอร์แข้งดีนะครับเบอร์แข้งดีนะครับผมแล้วก็ เจอเขาเขาเป็นฉลับนะครับเป็นฉลับปากเร็วแข้งเร็วนะครับผมแล้วก็ อ่าเวลาเจอถอยๆเป็นเดินจิ้มเดินเดิน เข้าหานะครับผม ประกบไก่ดีนะครับก็ตัวนี้สิบห้าใบแดงนะครับสิบห้าใบแดงสำหรับสนามป่านะครับผมก็ ถ้าเป็นสนามใหญ่ได้ไหมก็ เอาไปเช็คเอารอแข็งแกร่ง คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ สำหรับตัวนี้นะครับผมสิบห้าใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับผมปั๊มเช็คผลเดียวนะครับผมรอแผลหายอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับผมส่งให้นะครับใครชื่นชอบ แจ้งมาเลยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ